คลิปวิดีโอนี้สอนโป๊ยิปซั่มแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยครับ ใครยังโป๊ยิปซั่มไม่เป็นดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลย
ผนังภายนอกผนังภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เราจะมาทำการโป๊ยิปซั่มเก็บงานผนังภายในและทาสีกันครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับและนี่คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับและเพื่อนๆทุกคนอยู่ในคลิปวิดีโอซีรีส์ยาวๆของการสร้างบ้านน็อคดาวน์หลังนี้ ต้องบอกทุกคนนะครับว่าผมไม่ใช่ช่างก่อสร้างแล้วผมก็ไม่ได้ช่างโป๊ทำฝ้าอะไรนะครับ
แต่ผมจะมาแชร์วิธีการทำงานของผมนะครับ ซึ่งวิธีที่ผมทำเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับพี่ๆช่างมืออาชีพครับ แต่เป็นวิธีสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานยิปซั่มครั้งแรก น่าจะหัดตามได้ไม่ยากเกินไปครับ วิดีโอนี้ผมจะอธิบายค่อนข้างละเอียดครับ อาจจะใช้เวลาเยอะและคลิปยาวหน่อย ใครรู้ตรงไหนแล้วก็ forward ไปข้างหน้าได้เลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมของแล้วไปเริ่มงานกันเลยครับ เพื่อนๆครับคลิปวิดีโอตั้งแต่ตอนที่แล้วมานะผมสร้างบ้านน็อคดาวน์ขึ้นโครงอะไรขึ้นหลังคาทำพื้นเสร็จเรียบร้อยเนาะแต่สำหรับตัวบ้านนะครับเราจะแบ่งเฟสการทำงานไปเป็นส่วนๆโดยตอนนี้เราเริ่มจากเฟสห้องนอนของน้องสาวผมก่อนนะครับซึ่งเราจะทำเฟสนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนโดยห้องนี้จะเป็นขนาด3เมตรคูณ6เมตรนะครับตอนจบนะครับผมจะทำคลิปวิดีโอแยกออกมานะในการคำนวณราคาเพื่อให้เพื่อนๆทราบนะครับว่าถ้าเราซื้อโครงสำเร็จบ้านน็อคดาวน์ขนาด3คูณ6เมตรแบบนี้แล้วจะต้องใช้งบประมาณในการทำงานเท่าไหร่แล้วตรงนี้ก็คือหน้างานจริงนะครับนี่ที่น้องสาวผมทำอยู่ก็คือการโป๊ยิปซั่มแล้วโป๊ยิปซั่มเราจะต้องทำยังไงอย่างแรกที่เราจะต้องมีนะครับสำหรับการโป๊ยิปซั่มก็คือผงยิปซั่มเพื่อนๆใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็ผสมน้ำปกตินะครับเราจะผสมแค่พอทำงานเนาะไม่ต้องผสมเยอะๆนะครับเพราะว่ามันแห้งเร็วอย่าให้เหลวเกินไปนะเพราะเหลวเกินไปเนี่ยมันจะโป๊ยากครับมันจะไม่ค่อยติดแล้วเรามันจะยุบนะเราต้องโป๊หลายรอบใส่ให้แบบพอเหนียวเหนียวอ่ะปั้นได้ให้ความรู้สึกว่าแบบปั้นได้เลย
ผมแนะนำให้ผสมตามอัตราส่วนที่ผู้ผลิตแนะนำนะครับ แต่เราอาจจะปรับเพิ่มหรือลดน้ำได้เล็กน้อย ถ้าตำแหน่งที่ต้องการจะโป๊ลึกหรือว่าใหญ่มากแนะนำให้ผสมไว้เหนียวนิดนึงครับ ส่วนถ้าเป็นงานเก็บผิวบางๆก็ผสมให้เหลวหน่อยได้ครับ ผสมเสร็จคนให้เข้ากันแล้ววางทิ้งไว้สัก 5 นาที การทิ้งไว้จะทำให้ปูนดูดซึมน้ำเต็มที่ครับ เผื่อมันแห้งไปเนี่ยเราอาจจะได้เติมน้ำนิดหน่อย
ต่อไปนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะช่างคนอื่นอาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าผมเลือกใช้เกรียงแบบนี้นะครับหรือว่าที่ช่างเขาเรียกกันว่ามีดโป๊นะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะมีหลายเกรดนะตั้งแต่เกรดสำหรับแบบโป๊รถยนต์นะครับหรือว่าโป๊งานก่อสร้างนะใช้แทนกันได้หมดเลยหรือใครใช้เกรียงพลาสติกก็ใช้ได้เนี่ยแบบนี้เห็นไหมอันนี้ก็จะนิ่มเนาะโดยเนื้อเกรียงเวลาเราเลือกอะครับถ้าเป็นมือใหม่นะพยายามเลือกเกรียงที่มันนิ่มๆนะครับเป็นมีดแบบนี้ก็ได้เป็นด้ามจับแบบนี้ก็ได้นะนิ่มๆคือจับเนี่ยแล้วเห็นไหมมันงอบิดอย่างนี้ได้คืออันนี้ความเห็นส่วนตัวคือผมรู้สึกว่าการใช้เกรียงที่มันนิ่มอ่ะมันจะทำให้โป๊ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ตัวแข็งๆอ่ะเวลาเราตั้งเหลี่ยมตั้งมุมแล้วเราโป๊เข้าไปอะครับ ความแข็งของมันอ่ะจะทำให้เรากินเนื้อของยิปซั่มเยอะแล้วก็ไม่เหลือเนื้ออยู่บนแผ่นนะครับซึ่งแบบนี้จะทำให้งานโป๊ของเราอ่ะมันเรียบยากแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนถ้าเกิดแบบชอบแข็งก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้มันเป็นแบบอาจจะเป็นแบบสไตล์การทำงานถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่นะโป๊งานครั้งแรกนะครับก็ให้โป๊จากตัวที่เป็นรูน็อตก่อนเนาะโดยพวกน็อตสกรูอะไรต่างๆพวกนี้ให้เราขันจมลงไปบนแผ่นนะจะดีที่สุดนะครับก็ไม่ยากครับเราแปะลงไปเลยอย่างนี้ก่อนทีนี้มันจะเป็นก้อนปูดๆใช่ป่ะให้เราใช้เกลียงอะครับอย่าตั้งแบบนี้ถ้าตั้งอย่างนี้ปาดปุ๊บนะครับเนื้อมันจะหายหมดเนาะเราจะต้องทิ้งเนื้อไว้นะครับนี่ปูดให้มันลอยๆเนี่ยปาดให้มันลอยๆอย่างนี้ นะทิ้งเนื้อไว้นะครับให้เกินนะให้เกินนะครับตัวโป๊ะพวกนี้เราก็แปะแปะไปนะครับแปะแล้วก็เก็บแปะแล้วก็เก็บเห็นไหม แปะแล้วก็เก็บแค่นี้เองนะครับเราก็จะไล่เก็บอย่างนี้ก่อนนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำครั้งแรกสิ่งที่เราจะไม่ทำนะครับก็คือแปะไปแบบนี้นะครับแล้วพยายามเก็บปุ๊บให้มันหมดอย่างนี้เนาะคือถามว่าทำได้ไหมทำได้นะแต่พอมันยุบตัวครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาเติมเนื้อจะไว้ให้มันปูดๆนิดนึงนะครับบางๆเวลาเรามาขัดอ่ะคือยังไงเราต้องขัดอยู่แล้วเนาะทีนี้สิ่งสำคัญของการทำงานโป๊ที่สุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโป๊รถยนต์โป๊ผนังเลยอย่างนี้นะคือความสะอาดของตัวเกลียงไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบสะอาดถูกสุขอนามัยอะไรแบบนี้นะแต่มันคือเวลาที่เราทำเสร็จแล้วครับมันจะเหลือพวกแบบขี้ปูนหรือว่าอะไรพวกนี้อยู่ใช่ป่ะเราต้องเก็บออกให้หมดเพราะว่าไอ้เศษเล็กๆนะครับที่มันทิ้งอยู่บนเกลียงพวกนี้มันจะทำให้เกิดรอยแล้วทำให้แบบเราโป๊งานไม่เรียบส่วนใหญ่อะผมก็เลยไม่ค่อยใช้เกลียงพลาสติกนะเพราะว่าเวลาเก็บพวกนี้ออกอ่ะมันเก็บยากกว่าแต่เกลียงพลาสติกแบบเข้ามุมเข้าโค้งเขาควบคุมง่ายกว่านะต้องบอกงี้มือใหม่อาจจะใช้ถนัดมือกว่าแนะนำก็เป็นพวกเกลียงเหล็กนะครับที่นิ่มๆเนาะเนี่ยอย่างเกลียงนิ่มๆตัวที่ผมใช้นะตัวนี้ก็จะเป็นแบบตากังหันนะจริงๆแบบเป็นเกลียงเกรดที่เขาไว้ใช้แบบโป๊สีรถยนต์อ่ะจริงๆแบบช่างโป๊สีรถยนต์อ่ะเขาก็จะชอบนะเนี่ยเวลาเก็บงานนะครับเก็บให้มันสะอาดนะครับเราเก็บงี้เห็นไหมแค่นี้ ต่อไปนะครับก็คือการโป๊รอยต่อแผ่นนะครับแผ่นตัวนี้ที่เราซื้อมาจะเป็นแบบขอบลาดนะครับขอบลาดคือเขาจะมีการแบบเว้นเนื้อรอยต่อไว้ให้นะครับเพื่อเราโป๊ไปในร่องเนาะเราจะได้ไม่แบบผนังมันจะได้ไม่ปูดออกมาโดยวิธีการที่เราจะโป๊ครับถ้าเราโป๊ ตัวยิปซั่มเข้าไปตรงๆเลยอ่ะมันก็จะเกิดรอยแตกได้ในอนาคตเนาะเวลาที่มันสั่นสะเทือนดังนั้นเราก็จะใช้อุปกรณ์นะครับมันจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า fiber mesh นะครับซึ่งมันอาจจะใช้สะดวกกว่านะเพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะครับคือตัวแผ่นอ่ะมันจะเหมือนสติ๊กเกอร์ครับมันมีกาวในตัวเนี่ยแปะปุ๊บมันอยู่เลย แบบนี้เห็นไหม ทีเนี้ยถ้าเป็นพี่ๆช่างรุ่นเก่านะครับเขาอาจจะใช้เป็นตัวผ้าที่สำหรับประสานรอยต่อนะแบบนั้นก็ใช้ได้นะซึ่งวิธีการใช้งานนะครับมันจะมี2แบบแบบแรกก็คือ ให้แบบเราฉาบผนังไปเปียกๆก่อนรอบนึงก็คือใช้ตัวยิปซั่มเนี่ยแหละนะปาดไปที่ร่องนะครับให้พื้นแฉะๆก่อนแล้วผ้าแปะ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 ตามไปเนาะแต่ข้อเสียของผ้าแบบนั้นอ่ะก็คือเวลาที่เราแปะแล้วถ้าเราไม่ชำนาญเนาะเวลาเราโป๊ะครับผ้ามันจะย่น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 ตามมาแล้วค่อนข้างควบคุมยากกับอีกวิธีหนึ่งที่ผมเคยเห็นคน DIY ผมเองก็เคยทำนะครับก็คือเอาตัวผ้านั้นน่ะชุบลงไปในยิปซั่มเลยเปียกๆแล้วก็เอาไปแปะแปะแปะที่ผนังทำได้เหมือนกันนะครับแต่ข้อเสียคือมันเลอะเทอะผมก็เลยตัดสินใจใช้ตัวไฟเบอร์เมดนะครับมันใช้งานง่ายกว่าแล้วทำไมนี่เอาแผ่นไฟเบอร์เมดไปแปะแขนหน่อยเนี่ย
จะได้แข็งแรงคงทน ไม่แตกไม่ร้าว ไม่เหี่ยวไม่เหี่ยว
มันมีกาวแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานอ่ะเราก็จะทำงานง่ายขึ้นครับทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าตอนที่ติดแผ่นยิปซั่มนะครับผมจะมีการยกแผ่นขึ้นจากพื้นด้วยนะตรงนี้ก็คือเผื่อไว้นะอนาคตถ้าเกิดแบบน้ำหกอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่โดนตัวแผ่นยิปซั่มโดยตรง
เหมือนอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยหกหน้างานจริงเลยเนี่ยจะไม่โดนแผ่นยิปซั่มโดยตรงนะส่วนร่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวตอนจบงานเลยอ่ะเราจะมีการเอาบัวมาปิดเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะมองไม่เห็นอยู่แล้วการโป๊รอยต่อจริงๆแล้วแต่ถนัดนะ ถ้าถามมาปกติผมจะแปะจากด้านล่างนี้นะครับลากขึ้นบน นะ อาจจะไม่ได้เรียบในรอบเดียวนะครับแต่เวลาเราปาดไปอ่ะให้เรา อย่ากดน้ำหนักเยอะเพราะว่าถ้ากดน้ำหนักเยอะเกินไปอะครับเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูเยอะนะตรงนี้นะปึ๊บเห็นไหมมันจะกินเข้าไปในเนื้อแล้วเดี๋ยวเราต้องมาโป๊ซ้ำใช่ป่ะอันเนี้ยเราจะพยายามแบบให้มันนูนๆเล็กน้อยแล้วพอปาดไปครับถ้ามันได้แล้วก็พอเลยนะ ไม่ต้องไปซ้ำมันทีนี้ถ้าตัวยิปซั่มของเราอะครับเนื้อมันตีไม่ได้ละเอียดไม่ได้เนียนนะ มันจะกลายเป็นแบบรอยเหมือนแบบปูดๆขึ้นมาแล้วพอเราลากนะทีนี้ก็เละไปหมดเลย เนี่ยอันนี้เห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือแบบรอยที่เห็นสังเกตว่ามันเป็นแบบรอยแข็งๆข้างในแล้วเวลาที่เราโป๊ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าแผ่นของเราอ่ะมันเป็นแผ่นแบบมีร่องนะครับเป็นแบบฉาบร่องนะเพราะนั้นเราต้องโป๊ให้เต็มนะบางทีงานมันอาจจะไม่ได้เสร็จในทีเดียวนะทุกคนเราก็มาเก็บ2รอบ3รอบอันนี้ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวปั่นพอปั่นปุ๊บเราก็จะเห็นความเรียบของมันเองพวกรอยฉาบนะครับเราทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยเนาะอย่างเพื่อนๆจะเห็นว่ามันขึ้นเส้นด้านข้างแบบนี้นะครับก็ถ้าเก็บเรียบไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเก็บเรียบนะ เราก็จะปล่อยแบบนี้เลยเพราะเดี๋ยวตอนขัดมันจะเสมอกันเองอยู่แล้ว
กวนไปทางเดียวกัน มันจะได้ขึ้นฟู
เมื่อกี้คือผนังแนวตรงนะครับเพื่อนๆก็โป๊แบบนี้ไปได้เลยเนาะอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าการทำงานจริงอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องมีการขัดออกอยู่แล้วเนาะแล้วก็ถ้ามันยุบหรือว่ามันไม่สวยเนี่ยเราก็โป๊ทำไปนะครับในรอบที่2รอบที่3ครับงานมันก็จะเรียบขึ้นเรื่อยๆนะครับของการทำงานเนาะทีนี้เราไปดูนะครับในส่วนของการโป๊มุมผนังกันบ้างการโป๊มุมผนังนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็จะแปะแผ่นเทปเสริมไปนะครับหรือแผ่นไฟเบอร์เมดแบบนี้นะครับทีนี้ให้เราแปะเนี่ยเข้ามุมไปเลยทีนี้เวลาพอเราแปะเข้ามุมไปเสร็จแล้วเราจะสังเกตว่าในมุมตรงนี้มันจะปูดๆเห็นไหมให้เราเอาตัวเกลียงอะครับดันเขาเข้าไป แบบนี้เห็นไหม ปึ๊บ ทำให้มันเป็นสันนะครับเพราะไม่งั้นน่ะมันตรงนี้มันจะยุ่ยๆขึ้นมาจริงๆมันเหมือนการตั้งสันแหละ เนาะให้เราเอากรีดเข้าไป ได้เล็บกรีดก็ได้ทีนี้เวลาเราโป๊มุมนะครับเราจะไม่โป๊ไปโป๊มาสองข้างนะเราจะเริ่มจากข้างใดข้างหนึ่งก่อน ครับเก็บอย่างนี้นะ เสียบเข้าไปในมุมนะครับแล้วลากออกเห็นไหมโดยเอาเนื้อพยายามยัดเข้าไปนะครับในร่องตรงที่มันเป็นมุม เห็นไหมเพื่อจะเห็นว่ารอยต่อจะเป็นแบบนี้เลย นี่พยายามปรับร่องให้เท่ากันนะครับแต่ไม่เท่ากันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเพราะสุดท้ายเราก็อย่างที่บอกครับขัดออกเหมือนเดิม สำคัญคือจริงๆตรงนี้เรา control น้ำหนักมือครับถ้าน้ำหนักมือเราได้อะเส้นมันก็จะเรียบถ้าสมมุติเรากดน้ำหนักมือไม่เท่ากันอะมันก็อาจจะไม่เรียบแต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะเรื่องน้ำหนักมือ นะครับทำไปบ่อยๆอะเดี๋ยวมันก็ชินของมันเองพอมันเริ่มแบบแห้งอะมันจะเริ่มมีแบบขี้ปูนอยู่ในนี้ พวกนี้จริงๆไม่ควรเอามาใช้ละผมก็จะไปป้ายตามรูน้องรูน็อตแทน ทีนี้บางคนเวลาโปยิปซั่มนะครับจะบอกว่าโปยากนะเพราะว่าบางคนน่ะเอาตัวเนื้อยิปซั่มอะครับมาอยู่ตรงกลางเกลียงแบบนี้เนาะเวลาป้ายเนี่ยมันจะป้ายยากนะแนะนำนะครับว่าเวลาเราโปยิปซั่มอ่ะให้เราเอาเนื้อยิปซั่มอะครับไว้ตรงปลายเกลียงแบบนี้หรือถ้าเกิดเราจะ ปั้นด้านไหนนะเราจะโป๊ด้านไหนเนี่ยให้ขยับนะครับตัวเนื้อยิปซั่มอ่ะไปตามตำแหน่งที่เราจะใช้งานตัวมีดโป๊มันจะทำให้เราอ่ะโป๊งานง่ายขึ้นเนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่แบบทำไมเราจะต้องแบบมีเกียง2อันเห็นไหมผมอยากให้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมก็ป้ายไว้ฝั่งนี้เห็นไหม ผมอยากให้อยู่อีกฝั่งหนึ่งผมจะใช้มีดฝั่งนี้ผมก็จะป้ายไว้ฝั่งนี้ แบบนี้นะครับทีนี้พอเราโป๊สีเสร็จทั้งห้องแล้วนะครับก็ จะเป็นสภาพประมาณนี้ส่วนกระดาษทรายนะครับที่เราใช้ขัดนะครับก็จะเป็นผมใช้กระดาษทรายแบบนี้นะเป็นกระดาษทรายขัดไม้ธรรมดาเลยใช้เบอร์5นะสำหรับแบบรอยโป๊หยาบๆก่อนนะครับเพื่อปรับผิวให้เรียบแล้วก็อีกเทคนิคนึงก็คือนี่หาไม้แบบนี้ใส่ข้างในเพราะถ้าเราเอามือถูไปใช่ป่ะผิวมันจะเป็นคลื่นไม่เรียบแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยๆขัดไป สังเกตว่าเวลาขัดอ่ะ ขัดไปช้าๆนะครับแล้วเดี๋ยวผิวมันจะเรียบเอง การขัดมุมนะครับให้เราขัดทีละด้านนะครับเอาหน้ากระดาษทรายนาบลงไปเลยเนาะขัดจนแบบด้านหนึ่งเรียบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยย้ายไปขัดอีกด้านหนึ่งงานที่เสร็จออกมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วแบบนี้นะรอยตรงนี้มันก็หายไปหมดแล้วเราสามารถทาสีกลบเลยก็ได้ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าบางทีเนี่ยมันจะมีร่องแบบนี้นะครับมันอาจจะโป๊ยากนิดนึงใครซีเรียสจะโป๊ให้เต็มก็ได้นะแต่ว่าสีเดี๋ยวนี้มันเป็นสีที่แบบมันมีเนื้อค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ซื้อสีดีๆหน่อยนะครับสามารถทาปาดไปได้หมดเลยนะตัวร่องตรงนี้มันก็จะดูต่อกันนะครับหลังจากที่เราทาสีแล้วตอนนี้เราก็ขัดผิวจนเรียบแล้วนะครับทีนี้ต่อไปเราก็สามารถทาสีต่อได้เลยเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับที่ผมเอาตัวแผ่นซีเมนต์บอร์ดนะครับมาแปะทับบนแผ่นยิปซั่มอีกทีหนึ่งบริเวณนี้นะครับน้องสาวผมตั้งใจจะแขวนของแล้วก็ติดแอร์นะครับผมก็เลยเอาตัวแผ่น ซีเมนต์บอร์ดเนี่ยแหละมาแปะไว้นะครับเพื่อทำให้แบบเนื้อมันหนาขึ้น แล้วก็มีที่สำหรับขันสกรูหรือว่ายิงน็อตได้ง่ายขึ้นครับแผ่นตัวนี้มันจะมีความหนาแล้วก็สามารถจับสกรูได้ดีกว่านะครับก็เอามาไว้สำหรับยิงสกรูนะครับแขวนของจะได้แบบสามารถยิงตรงไหนก็ได้นะจะได้ไม่ต้องยิงเข้ากับตัวโครงของบ้านละ
สีรองพื้นที่ผมใช้นะครับผมก็จะใช้ตัวของเบเยอร์นะ B2900 นะครับตัวนี้มันจะเป็นรองพื้นปูนอเนกประสงค์นะครับแล้วก็กันน้ำด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นสูตรน้ำไงมันก็เวลาทาเราก็จะไม่ค่อยเหม็นที่เลือกตัวนี้นะครับเพราะว่ามันสามารถช่วยกันชื้นจากภายนอกได้ 70% นะถ้าเกิดทาภายในก็กันชื้นได้ 25% ซึ่งบ้านเราอ่ะเป็นพวกผนังเบาไฟเบอร์ซีเมนต์นะมันมีโอกาสที่จะมีความชื้นเนาะก็จะใช้ตัวสีรองพื้นอ่ะเกรดดีๆหน่อย
รองพื้นนะทุกคนเราจะ ทาแบบยังไม่ต้องกลิ้งแบบแน่นจนเป็นสีขาวก็ได้นะครับ เราจะทาแบบผ่านๆไปก่อนนะเพราะจริงๆแล้วเราต้องการการแบบยึดติดของเนื้อสีนะอาจจะทาสักสองเที่ยวก็ได้ขอพูดถึงสีรองพื้นนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายคนน่าจะสงสัยครับว่าสีรองพื้นเนี่ยจำเป็นหรือเปล่าเราใช้สีขาวรองพื้นได้ไหมบางคนอาจจะคิดว่าผนังยิปซั่มมันขาวๆอยู่แล้วเนาะเราทาสีขาวก็ซื้อสีขาวมาทาทับเลยมันก็ประหยัดดีคุณสมบัติของสี primer อย่างแรกคือเพิ่มการยึดเกาะไม่ว่าจะเป็นผนังปูนเก่าหรือผนังปูนใหม่เนี่ยเนื้อวัสดุเนี่ยมันอาจจะยึดเกาะไม่ดีเท่าที่ควรครับการที่เพิ่มสีตัวนี้ไปทำให้พื้นผิวยึดเกาะกับสีจริงได้ดีมากขึ้นอย่างที่2ก็คือเวลาเราทา primer มันจะกลบรอยต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้สีเนี่ยดูเต็มเร็วมากขึ้นยิ่งถ้าสีจริงของเพื่อนๆเลือกไว้เป็นสีที่มีราคาแพงอย่างสีเขียวตองอ่อนนะครับหรืออย่างสีน้ำเงิน navy blue พวกนี้เวลาเราไปผสมจะรู้ว่าถังหนึ่งมันแพงมากๆดังนั้นการทา primer ก่อนมันลดการดูดซึมของสีกับวัสดุผนังของเราครับหลังจากเราทาสีรองพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ห้องที่มีสีรองพื้นสีขาวแบบนี้นะแต่รอยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆยังไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้สีจริงกลบอีกทีหนึ่งนะเฮ้แถมให้นิดนึงนะครับเวลาที่เทคนิคเวลาเรากลิ้งสีนะบางคนบอกอุ้ยทำไมกลิ้งสีแล้วแบบมันเป็นรอยลูกกลิ้งนะครับเป็นรอยทีแปรงนะวิธีคือ กลิ้งทีไม่ใช่อะไรอะกลิ้งทีละครึ่งนะครับพอเราปาดไปหนึ่งแถวเสร็จอ่ะมันจะมีเส้นเป็นรอยลูกกลิ้งใช่ไหมครับให้เราเอาลูกกลิ้งอ่ะวางระหว่างเส้นนะครับแล้วกลิ้งทับขึ้นมานะเนี่ยทำอย่างเงี้ยต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม รอยลูกกลิ้งอ่ะมันก็จะหายไปเอง เราจะทาสีทั้งหมด2รอบนะครับตอนนี้เราทาไป1รอบนะครับถ้าสียังดูไม่เต็มนะครับปล่อยไว้ก่อนเนาะรอให้สีมันเซ็ตตัวก่อนอันนี้คือหลังจากทาสีรองพื้นนะครับและอันนี้คือทาสีจริงไปแล้วเพิ่งเสร็จหมาดๆนะครับเรามาดูนะว่าตรงที่เราโป๊ไว้นะครับเราก็จะแทบมอง ไม่เห็นรอยต่อแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่ารอยต่อเนี่ยก็จะเนียนกลืนไปกับผิวเลยนะครับ พวกรอยน็อตสกรูต่างๆนะครับ เราก็จะแทบไม่เห็นแล้วนะครับยกเว้นอันนี้เห็นไหมที่โผล่มานะครับ อันนี้คือตอนที่เราโป๊ะเราโป๊ไม่เต็ม ถ้าใครอยากจะแก้นะ ก็ต้องขัดแก้ตรงนี้ใหม่เลย ส่วนนี้นะใครอยากให้เนียบก็แก้นะครับ แต่อันนี้บ้านผมเองนะครับ ผมไม่แก้แล้วนะ ตอนเราทาสีเสร็จแรกๆนะครับ สีจะยังไม่เซ็ตตัวนะ ให้ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ สีจะค่อยๆเซ็ตตัวแล้วสีจะแน่นขึ้นเอง แล้วถ้าสีไม่เท่ากันหรือว่าถ้าเรายังไม่พอใจเนี่ยก็ค่อยมาเติมครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับการโป๊สีแล้วก็ผนังภายใน เราไปสรุปค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้และตลอดการสร้างบ้านกันดีกว่าครับ
ในซีรีส์นี้ผมจะสรุปค่าใช้จ่ายตั้งแต่ต้นให้ทุกรอบเลยนะครับ เริ่มต้นการสร้างบ้านโดยการทำตอม่อ 12 ลูกใช้เงินไปทั้งสิ้น 1,220 บาท โครงตัวนี้เป็นโครงสำเร็จรูปครับ 2 ชุดราคา 66,000 บาทครับสำหรับงานพื้นทั้งหมดมีค่าใช้จ่าย 14,580 บาท งานตรงนี้รวมแผ่นพื้นและโครงเหล็กที่เราเชื่อมตรงกลางไปแล้วนะครับ งานโครงหลังคาทั้งหมดซื้อวัสดุเป็นเงินทั้งสิ้น 5,175 บาทครับงานแผ่นหลังคาใช้เงินไป 6,663 บาท โครงผนังและผนังภายนอกเราใช้เงินไป 6,304 บาทครับ ผนังยิปซั่มภายในพร้อมกับฉนวนร็อกวูลใช้เงินไป 6,396 บาทครับสำหรับงานโป๊ผนังวันนี้ผงยิปซั่มราคาถุงละ 20 บาท ใช้ 5 ถุงเป็นเงิน 100 บาท แล้วก็ไฟเบอร์เมดอีก 20 บาทครับ 1 ม้วนเนี่ยยังเหลืออยู่เลย สีรองพื้น primer ผมใช้ของเบเยอร์ตัวนี้ครับ ผมซื้อถังใหญ่นะครับ ตัวนี้ 9 ลิตร กะมาทาทั้งภายนอกภายใน ราคา 1,620 บาทครับ ส่วนสีจริงที่ทาห้องผมใช้ของดูลัก Easy Care ตัวนี้สั่งผสมมานะครับ ราคา 570 บาท ซีเมนต์บอร์ดแผ่นนี้เอามาเสริมไว้ติดของราคา 400 บาทครับ งานเก็บผนังรอยต่อภายในรวมถึงการทำสีทั้งหมดใช้เงิน 2,710 บาทครับจากวันแรกจนถึงตอนนี้เราใช้เวลาทำงานมา 20 วันแล้วครับ และใช้เงินไปทั้งสิ้น 19,048 บาทครับ
อย่างที่ผมพยายามบอกทุกคนตลอดเวลานะครับว่าวิธีการที่ผมทำบ้านหลาย ๆ วิธีอาจจะไม่เหมือนกับที่พี่ๆช่างใช้ ผมจะอธิบายละเอียดทุกวิดีโอนะครับและผมจะบอกวิธีการที่ผมทำรวมถึงวัตถุประสงค์ในการทำงานและการใช้งานของผมครับส่วนเรื่องวิธีการก็ปรับตามความถนัดของเพื่อนๆได้เลยครับถ้าผมทำได้ทุกคนก็ทำได้และขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 800,000 Subscribe อย่าลืมไปติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage รวมถึง Lemon 8ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย